จุกะจุกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เศร้าๆครับอากาศแจ่มใส <coughs> โอ้ยเมื่อวานถือฝนกระหมอมบาง โอ้ยเสียงบ่อยากมีปานไหนล่ะซุมื้อบัดนี้ตื่นมา มาทักทายครับเฮ็ดงานเฮ็ดงานใกล้สิเจ็ดโมงแล้วอะสวยโกงหันจักหน่อยเด้อล่ะ <laughs> มามา เฮ็ดงานเฮ็ดงาน วิธีโม้ปูนฮู้ละบ่ แต่บ่ฮู้สิบอก เอามีหลายคนบ่ฮู้ก็แล้วกันน่ะ เอาหินใส่เด้อหินใส่ แฮ่งคนมันก็ติดเครื่องไปแล้วก็เอาหินใส่ไปนำ น้อยหนึ่งก็จั่งเอาปูนใส่แต่ว่าเราบ่เฮ็ดจั่งซั้นครับ พอติดเครื่องแล้วนี่ เอาปูนเทน่ะ มันหัวสุกออกไปในโม่เด้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราเอาหินใส่ให้มันพอก่อน แล้วก็จั่ง ใส่ปูน ใส่ปูนแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำผสมให้มันเข้ากับหินปูนน่ะ แล้วก็จั่งใส่ทรายลงไป เด้อมาเบิ่ง ไงกุ๊บเลยว่ะ <laughs> พอสาดพอสาดน้ำเข้าไปมันเปียกแล้วเราก็หย่อนโม่ลง ให้หินตกลงมายาวยาวลงมาหมด ตอนนั้นก็ใส่ทรายเข้าไป ตามนั้นตามนั้นโน่